สำหรับผู้ที่เป็นประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะฮะทำงานมาอะไรต่างๆทุกคนก็ต้องเสียภาษีเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อเสียภาษีแล้วพออายุ60ไม่มีบำนาญใช่ไหมไม่เหมือนข้าราชการพอไม่มีบำนาญปุ๊บร่างกายแข็งแรงก็ยังทำงานต่อไปได้แต่ถ้าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงลูกเต้าก็เลี้ยงดู
อืม ค่ะ
แต่รัฐเราเนี่ยจะช่วยเหลือ คนกลุ่มนี้ประเภทนี้ได้ยังไงก็เลยคิดมานะครับบำนาญประชาชนให้เดือนละ 3,000 บาท
อืม
นะวันละ100 บาท
ค่ะ
นะแต่ก่อนเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ600ใช่ไหมเท่ากับวันละ เท่าไหร่20 บาท นะครับมันไม่พอทานหรอกนะครับเราให้วันละ100ก็พอจะดำรงชีพได้ถูกไหมก็จะให้ไปเรื่อยๆทำนองนี้นะฮะก็จะใช้งบประมาณ
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วนะก็เราจะมีสถานสงเคราะห์นะครับที่จะดูแลบุคคลพวกนี้อยู่ประเภทอนาถาบ้างหรือประเภทที่บุตรหลานจะดูแลเป็นพิเศษนะมีค่าใช้จ่ายมี ห้องหับมีแอร์มีเครื่องบำรุง สุขอะไรต่างๆนั่นนะพอสมควรเราก็สามารถให้กรมประชาสงเคราะห์จัดให้ได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดว่าเดี๋ยวท่านทวีชัยจะถามผมว่าเอางบมาจากไหน
ค่ะ
ครับ
นะผมไม่กู้นะครับ
ค่ะ
ผมเอาง่ายๆใช้วิธีประหยัด
อืม
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็ปราบทุจริต
ค่ะ
เหลือเฟือท่าน
อืม
ใช่ไหมเหลือเฟือที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้และปัญหาอื่นๆได้อีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ไม่มีพรรคไหนที่พูดถึงการยืดอายุเวลาเกษียณหรือว่าจะเพิ่มคำนิยามการสูงวัย
ยังไม่มี
ที่ไปไกลกว่า60 ปีนะคะก็อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกสบายใจมากขึ้น
ครับยะ ใช่เลย
ความจริงผมก็มีนโยบายอยู่นะฮะให้ข้าราชการเกษียณ
ค่ะ
65 นะครับเพราะปกติข้าราชการเกษียณแค่60
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าตุลาการอัยการเกษียณ70ถูกไหมฮะแต่ให้เป็น ดำรงตำแหน่งแค่65หลังจากนั้นก็เป็น อาวุโส
ค่ะ
ผมก็ดูพวกอาวุโสเนี่ย งานไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะตีกอล์ฟกันยันเลย
อ่า
นะเพราะฉะนั้นก็ควรจะลดลงมาเหลือ65และข้าราชการอื่นก็ควรจะเพิ่มไปเป็น65นะครับ
โอเค
ค่ะ
วันนี้ก็ทัดเทียม
ครับ
โอเคค่ะ
กัน